หนึ่งนาทีที่ SMAT แปดสิงหาคมสองห้าห้าหก ดูเลยครับแกงส้มสองเล่นไปดิ
อ่ะเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังสองเล่น
สองกำลังเล่นกีตาร์นะครับ
เอานี้เอานี้
บรรยายพรุ่งนี้ก็เป็นวันแม่นะครับแล้วก็ฟังเพลงจากวันแม่
ค่ะ
ตาตาช่วยพูดอะไรหน่อยครับ
ช่วยกันร้องเพลง ค่ะ
พอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสองก็ตั้งใจมาก มอสเอฟแฮม ไม เติ้ล ดีดีครับน้ำแล้วก็ตาลีทุกคนเข่งมาก <gasps> เล่นเก่ง มุกก็มาพอดี ไอซ์มาพอดีปางก็เพิ่งมาหัวโตก็มาพอดีครับเพจขึ้นยังเนี่ย ใครนอกับเราเท่าที่ไหน
เห็นเราก็ทรง
ใครนอเข้าใจของเรา ใครนอ ก็วันพรุ่งนี้วันแม่นะครับก็เอ้ยพรุ่งนี้วันแม่ของโรงเรียนเราก็ฝากติดตามตอนต่อไปนะครับวันนี้มาน้อยกันมากเลยเลย โลกหมดเธอมีอากาศ แล้วเรื่องทางแสนประกาศ